วันนี้วันวันนี้มาคุยกับพวกทุกท่านทั้งหลายด้วยเรื่องเบาๆ ไม่ใช่เรื่องอาการอะไรของพี่ปอว่าพี่ปอก็ ทราบกันแล้วอย่างที่แถลงการอย่างที่ เอ่อเป็นข้อมูลในแต่ละวันมาแล้ว เออ คืออยากจะมามาคุยเบาๆกับปอว่า ปอมาอยู่ที่นี่นะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด ถามว่าวันที่ เอ่อยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย เอ่อผมอยากจะ แจ้งว่าปอได้รับความ ปรารถนาดี นะฮะ แล้วก็ได้รับกำลังใจจากประชาชน จากแฟนคลับ ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง ทุกวันนี้ ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ครับ แล้วก็อย่างพวกน้องน้องผู้สื่อข่าวก็เห็นว่าบางทีก็มาเป็นคณะ ใช่ไหมครับ มาเยี่ยมเป็นรายบุคคลบ้างมาเป็นคณะบ้าง ทยอยมาจากทั่วสารทิศ อันนี้ก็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 ถือว่ายังเป็นน้ำใจ นะฮะต่อเนื่องมาได้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เรา ที่เรารู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่ทางทางโรงพยาบาล ซึ่งท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ทำหนังสือเซ็นเซ็นเยี่ยม นะเราไปวางโต๊ะเซ็นเยี่ยมข้างล่างก็ก็ยังมีผู้มาเซ็นเยี่ยมต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับปริมาณ สมุดเยี่ยมก็คงจะพอสมควรผมก็ไม่ทราบ
กี่เล่มได้แล้วคะพ่อ
ไม่ทราบครับครับ นั่นก็ส่วนหนึ่ง และอีกอันหนึ่งที่มันมีมีมีปรากฏการณ์ที่แหมน่าดีใจ
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ เ เมื่อวันที่เก้าถึงวันที่ วันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง เดี๋ยวผมดูอีกทีแล้วใช่ไหมวันที่เก้าถึงวันที่ วันที่สิบเก้า ถึงวันที่ยี่สิบสอง บริษัทไปรษณีย์ไทย ได้ให้ ที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
จัดวัน ไปรษณีย์โลก
อืม
แล้วก็ในงานนั้นก็มีจัดนิทรรศการอะไรหลายอย่างครับในงาน แล้วส่วนหนึ่งก็มีมุมให้บริการ ส่งกำลังใจช่วยคุณปอ โดย ให้ให้พี่น้องชาวเชียงรายที่ไปในงานไปลงชื่อเขียนในใบสนีบัตร นะไปรษณียบัตรตัวนี้นะครับ รวบรวมแล้ว ได้ร้อย สี่สิบสามฉบับ นะแล้วก็ส่งมาให้ผมผมถึงได้รับ ซึ่งอันนี้ก็น่าดีใจแล้วก็ฝากพวกน้องๆว่าครอบครัวเราขอบคุณ พี่น้องชาวเชียงราย นะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งความปรารถนาดีมาให้ปอ นะครับ และอีกอันหนึ่ง ดูเหมือนจะมีพี่น้องมีประชาชน บริษัทห้างร้าน ขอบคุณคุณหมอ นะฮะแทนแทนครอบครัวเรา ได้ส่งอาหาร นะฮะเขียนโดยเฉพาะเลยมอบให้กับคุณหมอพยาบาลในห้อง ซี ซี ยู นะครับ ส่งเสื้อ สวยๆเสื้อทรงพระเจริญ เหมือนที่ผมใส่วันนั้นนะครับมา ให้กำลังใจกับพยาบาลและคุณหมอ อย่างนี้เป็นต้น นั่นหมายความว่า ยี่สิบเอ็ด วัน ครอบครัวสหวงษ์ก็ไม่ได้อยู่เดียวดาย นะครับก็ยังมีคน ให้กำลังใจมีคนปรารถนาดี และแล้วก็มีเพื่อน โดยเฉพาะสื่อมวลชนที่อยู่ด้วยกันมา ครับข้างเหมือนเหมือนวันนี้ ก็ในโอกาสนี้เมื่อ บรรยากาศมันดีๆก็เลยอยากจะมาพูดเบาๆขอบคุณกับทุกท่าน นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณประชาชน นะครับ ขอบคุณ แฟนคลับ หรือทุกๆท่านที่รักปรารถนาดี ให้กำลังใจปอ นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
พ่อพ่อเมื่อกี้ หมอใหญ่คุยกับพ่อเรื่องอะไร
โอ้มาคุยมาคุยเฉยๆครับ
นึกว่าบอกข่าวดีว่า
มาคุย โอ้ท่านมาเยี่ยมครับท่านมาเยี่ยมเฉยๆไม่ได้คุย นะครับมาคุยมาคุยต่อแหมท่านก็มาเยี่ยมนะในเสาร์อาทิตย์ว่างๆท่านก็มาเยี่ยมมาพูดมาคุยนะครับ
หลังจากเมื่อวันก่อนที่ไปเอ็กซเรย์นี่พอทราบผลหรือยัง
พ่อ
วันนั้นผมบอกไปแล้วเป็นเป็นการ เอ็กซเรย์เพื่อการรักษาเท่านั้น มันก็ผมค่อนข้างจะไม่ทราบ
พ่อขาเมื่อวานอาน้ำอ้อยบอกว่าตรวจพบอะไรบางอย่างนี่คืออะไรคะพ่อบอกได้ไหมคะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้โอเคเอาแค่นี้แหละครับ โอเค ขอพูดแต่เสียงดีๆครับ ขอบคุณมากนะครับครับ
อันนี้เขาส่ง
พ่อพ่อพ่อถ่ายรูปแบบ
ส่งครับ
พ่อค่ะขอยืนถ่ายรูปนิดนึงนะคะ